สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมอัปเดตล่าสุดข่าวเกี่ยวกับอนาคตของตองกวินธรรมสัจจานันท์เนาะเกี่ยวกับเรื่องที่สโมสรณตอนนี้คือต้นสังกัดเขาเรียกว่าด้วยอะไรนะณตอนนี้ก็คือเรื่องของกวินนะครับผมที่แบบว่าโอกาสที่จะไปเล่นในยุโรปอาจจะริบหรี่ลงไปอีกแล้วนะฮะก็คือว่าตอนนี้ ข่าวล่าสุดนะครับก็ ทางด้านของ โอเอช ลูเวินนะครับผมก็ได้คว้าตัวนะครับ ผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กนะครับวัยนะครับ อยู่ชุด U23 ของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับมาใช้งานนั่นเองนะครับผมก็เป็น เขาเรียกว่าแดเนียล อีเวอร์เซนนะครับผมก็เป็นผู้เล่นผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเดนมาร์กจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ย้ายมาร่วมทีม โอเอช ลูเวินนะครับผมส่งผลทำให้อนาคต ของตองกวินธรรมสัจจานันท์ณตอนนี้ในการค้าแข่งในยุโรปก็แทบจะปิดตายไปแล้วนั่นเองนะในข่าวก็บอกไว้อย่างนั้นนะครับโดยที่ผู้รักษาประตูวัย 23 ปีรายนี้นะครับ เก็บคลีนชีทนะครับ10 คลีนชีทในฤดูกาลที่แล้วและเฝ้าเสาให้กับลอสเทอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับลอสเทอร์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวขณะที่ The Millers นะครับผมก็ได้เลื่อน The Miller เหรอThe Miller ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน The Championship เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทีมที่ เจ้าเด็ก U23 นี่ไปเล่นน้ำแต่แม่งตัวใหญ่จริงนะตัวใหญ่จริงนะครับ โดยผู้เล่นวัย 23 ปีรายนี้นะครับก็เก็บ 10 คลีนชีทในฤดูกาลนี้โดยการเฝ้าเสาให้กับลอสเทอร์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวนะเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ผมอ่านไปเลยนี่หว่าขออภัยฮะ อีเวอร์เซนนะครับก็ย้ายมาจากเอสเบิร์กทีมในเดนิสซูเปอร์ลีกนะครับผม มาร่วมทีมกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนมกราคมปี 2016 นะครับและพัฒนา ฝีมือการเซฟนะครับได้อย่างน่าจับตามองนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทีมชาติเดนมาร์กนี่ผู้รักษาประตูเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะนะฮะก่อนย้ายไปร่วมทีมโอแฮม แอสเลติกนะครับผม ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล 2018 แล้ว 2019 ในโดยการเก็บ 16 คลีนชีทในทุกรายการนะฮะผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์นะครับจนถึงปี 2025 นะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะ ติดทีมชาติเดนมาร์กนะครับ U16 ปีจนถึง U21 และถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ ปี 2019 ด้วยนั่นเองนะครับแต่มือหนึ่งของเดนมาร์กนะตอนนี้น่าจะเป็น เป็นลูกของปีเตอร์ชไมเคิลอ่ะคนหนึ่งอ่ะ อะไรนะ แคสเปอร์ชไมเคิลหรือเปล่าน่าจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนั่นแหละที่น่าจะเป็นมือหนึ่งของเดนมาร์กอยู่หน้าตอนนี้นะอันนี้อาจจะเป็นเหมือนสำรองไปก่อนนั่นเองครับโดยอีเวอร์เซนนะครับก็ร่วมงานกับ โอเอช ลูเวินนะครับเพื่อลงแข่งขันในฤดูกาล 2020-2021 ใน จูปิแลโปรลีกนั่นเองนะหลังสโมสรได้สิทธิ์นะครับผมการเลื่อนชั้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่สัญญายืมตัว1ฤดูกาลทว่าทำให้สถานการณ์ของกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารมือหนึ่งของทีมชาติไทยครับวัย 30 ปีก็ถูกปล่อยให้กับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรยืมตัวไป1ฤดูกาลนั้นค่อนข้างยากลำบากพอสมควรที่จะกลับมาค้าแข้งในยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะ ยังมีผู้รักษาประตูมือดีชาวแอฟริกาใต้นะครับอย่างดาเลนคีตนะครับผมยึดมือหนึ่งเหนียวแน่นและดาวรุ่งชาวเบลเยียมอีกหลายรายนะครับจ่อก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะครับ นะฮะ ก็อาจจะโยกไปโยกมาแต่ถ้าผมมองอย่างนี้นะ ถ้าญี่ปุ่นไปถ้าจากญี่ปุ่นไปยุโรปอ่ะมันจะแบบว่าจะต่อไปต่อยอดใช่ไหมแต่ถ้า จาก ยุโรปมาญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนจะ downgrade ไงอารมณ์เป็นเหมือน downgrade เหมือนนักเตะ เหมือน อารมณ์เหมือนนักเตะอายุเยอะแล้วของญี่ปุ่นอ่ะที่ไปค้าแข่งยังยุโรปอ่ะถ้า ย้ายกลับมายังญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือนจะ downgrade อ่ะแต่ยกเว้นกรณีของ คูโบะนะคูโบะนั่นอีกมันเป็นเคสอีกประเด็นหนึ่งประเด็นคือว่าตอนไปอยู่กับบาร์เซโลนาอายุยังไม่ถึง18ปีฮะมันก็ได้กฎ EU อ่ะแบบว่า เป็นกฎการกีดกันอายุอ่ะ <laughs> กีดกันอายุไม่ให้ถ้า นอก EU อ่ะถ้านักเตะนอก EU ต้องอายุเกิน18ปีขึ้นไปถึงจะสามารถไปเล่นลีกอาชีพที่ยุโรปได้อะไรเงี้ยแต่ก็เลยต้องกลับมาเล่นกับ FC โตเกียวก่อนนะครับพออายุครบ18ปีก็เลยสามารถกลับไปเล่นยังลาลิก้าสเปนได้หรือว่ายังยุโรปได้อะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนก็เป็นการพัฒนาต่อเนื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นยัง ถ้า กวินของเราอ่ะจากยุโรปแล้วมาอยู่ญี่ปุ่นอะไรเนี้ยก็เหมือน downgrade ไปนะครับผมก็เหมือนนักเตะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ ก็โอกาสยากนะโอกาสยากผู้รักษาประตูเนี่ยเกิดยากนะครับ อีกสิ่งสำคัญนะครับผมเราก็ยังไม่ได้เห็นแบบว่า ในเรื่องของ การที่ไปยุโรปประโยชน์ของการไปยุโรปครั้งนี้ของกวินอ่ะกลับมาช่วยในเรื่องของพัฒนาฝีเท้าศักยภาพ ฝีมือในการเซฟของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเห็นว่าการกลับมาของ กวินธรรมสัจจานันท์ เล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรก็ยังมีข้อบกพร่องที่จะต้องปรับปรุงพอสมควรนะนะเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าโอ้โหเฮ้ยไปยุโรปมาแล้วกลับมาเอ้ย ทำให้แบบว่า ฝีมือในการเซฟอะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นเนาะเราก็ไม่ได้เห็นเท่าไหร่นะ ยัง ต้องมาดูวิธีการฝึก ของญี่ปุ่นเขานะผมเห็น นัก ผู้รักษาประตูหลายๆคนของญี่ปุ่นนะ จังหวะหน้าสิวหน้าขวานจังหวะที่แบบว่าโอ้โหปฏิกิริยาใช้ปฏิกิริยาอะไรเงี้ยที่รวดเร็วอะไรเงี้ยเขาสามารถเซฟได้นะ เขาวิธีการฝึกของเขาน่าสนใจมากเลยในเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องระบบการเล่นของทีมด้วยนะ ก็ถ้าเรื่อง detail การฝึกซ้อมเรื่องปฏิกิริยาอะไรเงี้ยน่าสนใจเลยทีเดียวครับว่าเฮ้ยวิธีการฝึกของเขาอะเป็นยังไงนะที่สามารถเซฟได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ผู้รักษาประตู ที่จะไปโลดแล่นในยุโรปมันก็มีน้อยนะพูดถึงอะอย่างญี่ปุ่นเองนะ ก็หาได้น้อยนะครับที่แบบว่าส่งผู้รักษาประตูไปเซฟที่ยุโรปอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเหมือนกันส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะ พวก เป็นนักเตะที่ไม่ใช่ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะไปเล่นซะมากกว่านั่นเองนะครับ ก็มันโอกาสก็ยากเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมองว่าเล่นในญี่ปุ่นนี่แหละถ้าแบบว่าโดดเด่นจนแบบว่าสามารถเบียดตัวจริงของญี่ปุ่นได้ก็โอเคนะ มาเซฟอะไรเงี้ยข้อบกพร่องที่ผมเห็นได้ชัดก็คือบอลเท้าสุดเท้าเริ่มจะแบบว่าเห็นบ้างละก็ยังเห็นแบบว่า ในหน้าที่2นี่แหละในหน้าที่ลูวานคัพนี่แหละก็ยังพอที่จะแบบส่งกับกองหลังได้นะครับส่งกับกองหลังได้บอลเท้าสุดเท้ากับ กองหลังของ ซัปโปโรเองนะครับแต่ก็ยังมีแบบว่าเฮ้ยจังหวะที่ต้องออกบอลยาวบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับแต่อีกประเด็นหนึ่งคือลูกจังหวะที่การถูก ลูกยิงต่ำกว่าหัวเข่าอะไรเงี้ยเราก็ยังเห็นอยู่ว่ากวินก็ยังมีแบบว่าจังหวะที่ ล้มช้านิดนึงเนาะล้มช้าก็มีลูกเซฟยากลูกนั้นที่สามารถที่จะ ต่ำกว่าหัวเข่าที่สามารถเซฟได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนผู้รักษาประตูตัวใหญ่อะไรเงี้ยเวลาล้มอ่ะมันจะล้มช้าอย่างกวินอ่ะนะครับผมลูกยิงลูกแบบว่าลูกเลียดมาอะไรเงี้ยก็อาจจะ รับยากนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าปรับปรุงเรื่องการแบบว่ารับลูกเนี้ยลูกเลียดอะไรเงี้ยได้แบบว่าช่ำชองแล้วก็บอลเท้าสุดเท้าได้แม่นยำกับกองหลังได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมปฏิกิริยาเร็วขึ้นอะไรเงี้ยผมเชื่อแน่ว่าก็อาจจะ มาเบียดกับ ซูกิโนะได้นะนะ แต่พักหลังนี่ซูกิโนะ โดนถลุงเยอะก็ไม่แปลกครับ ไม่ต้องยกเครดิตก็คือ จะไปโทษซูกิโนะอย่างเดียวก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมกองหลังก็มีส่วนสำคัญที่แม่งรั่วชิบหายเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมยังหวั่นๆอยู่เลยว่าวันพรุ่งนี้วันเที่ยงวันพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ที่เจอกับเกมรุกหนักๆของคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ย จะต้านทานไหวไหม นะจะต้านทาน แนวรุกของ คาวาซากิฟอนตาเล่ไหวไหมนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม คาวาซากิฟอนตาเล่ ทุกตัวในสนาม โอ้ที่กดดันหรือว่า pressing ขึ้นมาดันสูงขึ้นมาเนี่ยยิงได้ทุกตัวจริงๆยิงได้ทุกตัวจริงๆลูก cross เข้ามาโหม่งก็ได้ลูกยิง ไกลเข้าตรงกรอบอ่ะผมเห็นแม่งมึงพุ่งตรงกรอบตลอดเลยนะครับถ้าหลุดมานี่มึง เสียวโดนมากๆเลยครับแล้วก็ลูก one two เจาะเข้าไปก็มีนะครับลูก cut back เข้าไปก็มีแม่งเกมรุกไม่รู้จะป้องกันยังไงอ่ะมารอบด้านจริงๆนะครับถลุงมารอบด้านจริงๆอันเนี้ยอันตรายนะครับอันตรายจริงๆนะครับ โอกาสสกอร์สูงอ่ะก็มีสูงนะที่จะคาวาซากิฟอนตาเล่ที่จะโดนกด ที่จะกดซัปโปโรเยอะๆเนี่ยผมเสียวมากเลยผมเสียวมากเลยก็เชียร์ทีมเจนั่นแหละแต่ผมก็เสียวนะ สมเสียวแผงหลังนั่นแหละแผงหลังมันจะหลุดง่ายนะฮะขนาดเจอกับโยโกฮาม่า FC นะโอ้โหแม่งโยโกฮาม่า FC ไม่คมเองครับก็คือหลุดไปหลายรอบเหมือนกันนะหลุดไปจะโดนหลายรอบเหมือนกันแต่ก็โดนจนได้นะฮะเนี่ยแผงหลังนะมีปัญหานะครับมีปัญหาจริงๆนะครับ หวังว่าเจชนาธิปจะเล่นออกนะจะเล่นออกนะครับผมจะเล่นออกเนาะสำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็ติดตามเชียร์แหละครับสำหรับ ตองกวินก็โอกาส ผมก็ทำใจไว้แล้วล่ะว่าตองกวินในโอกาสของยุโรปอะที่จะไปเล่น อย่างยุโรปยังจะกลับไป OS ลูเวิน ก็มีน้อยมากก็อาจจะ มาลุ้นนี่แหละมาลุ้นกับ ทีมในเจลีกนี่แหละถ้าไม่ได้ยังไงก็สงสัยก็ต้องกลับไปเล่นไทยลีกก็ไม่เป็นไรครับไม่เล่นไทยลีกก็ได้นะฮะ อันนั้นก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับผมก็ด้วยวัย30 ปีเนาะโอเคครับอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับสำหรับข่าวนี้โอเคครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ